ตอนนี้เราอยู่ที่งานเดินกินถิ่นนาเกลือนะครับ ที่พัทยานะครับ ก็เขาจะจัดทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ จนถึง ยี่สิบห้า มกรา นะครับ ต้องบอกว่ามีของกินท้องถิ่น ขายเยอะมาก แล้วก็มีที่จอดด้วยนะครับ จะเป็นตึกของมูลนิธินะครับ อันนี้มีเด็กๆมาแสดงครับ ต้องบอกว่าเขาปิดถนนนะครับ แล้วก็เป็นของกินสองฝั่งถนนเลยนะครับ ก็จะเป็นของกินพื้นบ้านนะครับ นี่มะม่วงน้ำปลาหวาน
แล้วก็ใน Trip นี้นะครับผมพาน้องรักกันนะครับ เป็นคนเกาหลีครับกับครอบครัวมาเดินตื่นตาตื่นใจมากเลยครับ ก็จะมีเสียงคนเกาหลีแทรกเป็นระยะระยะ
อันนี้โอ้ทอดมันปลาอินทรีนะครับ แล้วก็หมึกกระเทียมนะครับ ขนมจีนน้ำยาปู อันนี้เป็นหอยแมงภู่แห้งนะครับ ก็จะเหมือนเอาหอยแมงภู่มาตากแห้งนะครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มอ๋อเอามาย่างเอามาย่างนะครับอันนี้เป็นเหมือนขนมปังปิ้งโบราณนะครับ นี่ก็มีพวกขนมปัง โอ้โห อันนี้เด็กๆชอบครับ ชีส ชีสฟรายครับ
สั่งได้เลยนะครับ กี่ชุดดีครับ
หมึกไข่ห่อใบตองครับ นี่ครับ เอาหมึกไข่แล้วก็ห่อใบตองย่างนะครับ นี่ครับ ต้องบอกว่าที่นี่โหงานคึกคักนะครับ แล้วก็คนเยอะมากเนี่ยครับ นี่ก็มีเป็นจุดข้างไปข้างในก็มีเวทีนะครับ แล้วก็อ่าดีด้วย เพราะว่านอกจากมีของขายแล้วก็ยังมีที่นั่งทานด้วยนะครับเขาจัดเป็นมุมนั่งทานให้ อันนี้เป็นพวกแคบหมูนะครับ อันนี้ข้าวหลามช็อตครับ ขนม
ถังหูลู่
ที่ในจีนที่ที่กันนะครับ ที่เป็นผลไม้ชุบน้ำตาลนะครับ โอ้ขนมปังนึ่งครับ นี่เหมือนอาหารพื้นๆครับที่เวลามาเที่ยว โอ้ยเต้าหู้ดำพะโล้ตุ๋นยาจีนโอ้แปลกดีครับ นี่เป็นพวกผลไม้นะครับ โอ้ Korea เป็น เกาหลีฮอทดอกเกาหลีครับ อันนี้หอยครกครับ ใครมาก็แวะมาทานครับโอ้ดูน่าทานครับ ต้องบอกว่าขายดีทุกร้านนะครับเขาเป็นการรวมเอาร้านที่เป็นพื้นบ้าน นะครับกับคนละแวกนี้เขาก็มาจัดปิดถนน นะครับแล้วก็มีต้องบอกว่าอาหารหลากหลายนะครับ ก็รับรองว่าคุณมาเนี่ยต้องได้ ทานสักสองสามอย่างแหละไม่ใช่อย่างสองอย่างเลยนะ ของน่าทานทั้งนั้นเลยแล้วก็มีหลากหลายครับ มีทั้ง ของที่นี่เองยันของเกาหลีเลย นี่ครับพวก กุ้งดองแซลมอนดองนะครับ นี่ยำหอยครับยำหอยนางรม สลายองุ่น นะครับ โห กระเพาะปลานะครับ ใส่เครื่องเต็มครับน่าทานครับ โอ้โหอันนี้หมูย่าง หมูกรอบเขาย่างน่าทานมากเลยอ่ะ โอ้ฟังเสียงสับดิ กรอบกรอบ อ่าอันนี้ครับ ข้าวโพดคั่วครับ แล้วก็จระเข้ย่างครับจระเข้ อันนี้เป็นเนื้อจระเข้ย่างนะครับ เนื้อจระเข้ย่างครับ อืม
살만 지룩지룩 찌겠다.
อันนี้ฝั่งนู้นนะครับแอบถ่ายเบื้องยวนครับนี่นี่นี่ นี่ครับพี่เขาทำเบื้องยวนอยู่นะครับ อืม
이렇게 해갖고 이걸 이렇게 덮어준다 봐.
น่าทานนะครับ ขนมเบื้องยวนครับ เอ่อ พี่จะเอาพี่เขาจะเอาไข่นะครับ แป้งตรงนี้นะครับ ไปละเลงนะครับ แล้วก็นู่นนะครับ
ได้แล้วครับ
ลงเครื่องครับลงเครื่อง
รับช้อนไหมครับ
ครับ พี่เขาทำน่าทานครับ โอ้โหดูมืออาชีพมาก นี่ปลาสลิดอะไรก็มีนะครับ โอ้กระเพาะปลา ผัดหมี่โคราชก็มาถึงนี่ครับ เกี๊ยวเบรกแตกครับ โอ้ เป็นเกี๊ยวที่ใหญ่อยู่นะครับ
ร้านอะไรครับ
อันนี้หมูครับหมูอบโอ่งครับ มีโอ่งอยู่ข้างหลังด้วยครับเป็นหมูกรอบนะครับ หมูอบโอ่งครับ แล้วก็อันนี้เป็นพวกปลาทอด นะครับปลาไข่ นี่ครับ อันนี้เป็นข้าวเกรียบว่าว นะครับนี่ครับ นี่ชิ้นเบ้อเร่อเลยนี่พี่เขาปิ้งอยู่ นะครับใกล้ๆจุดที่เป็น ทางให้นั่งทานนะครับ มาอุดหนุนพี่ก็ได้นะครับ นี่นี่นี่ ตอนเริ่มปิ้งแผ่นแค่นี้เอง นี่ครับมันก็จะ ยืดยืดบานๆไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นสุดซอย นะครับก็จะมีเวที นะครับที่อยู่ด้านไกลแล้วก็ มีร้านมีที่นั่งให้คนนั่งทาน นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินกลับครับ เพราะว่านี่เดินไปแค่ครึ่งเดียวเองนะ อันนี้เป็นหมูย่างนะครับ
아까 내가 저쪽에서 굽는 걸 봤거든.
อ้าวครับมาพัทยานี่ครับ ต้มยำปลาทูครับ อืม ปลาทอด อันนี้เป็นร้านขนมเบื้องยวนที่เราเพิ่งสั่งไปเมื่อกี้นะครับ ขายดีจนไม่มีโชว์อ่ะ อันนี้พะแนงไก่นะครับ นี่พวกข้าวยำนะครับ โอ้โหคือคักจริงๆนี่พวกขนมปังพวกขนมปังก็น่าทานนะหลายอย่างเลย ฝั่งนู้นนะเนาะ อ่าอันนี้เกาลัดครับ เฮงเฮงเกาลัดนะครับ โอ้เราช่องวัดเจดไปถึงนี่ด้วย อันนี้หมี่คลุกนะครับ หมี่คลุกไก่ฉีกอันนี้นี่ของพื้นบ้านพวกสาคูข้าวเกรียบปากหม้อครับ
ครับ
โอ้โหของกินเยอะ แนะนำว่าให้มานะครับช่วงนี้ใครจะมาเที่ยวปีใหม่ก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็ต้นปีจนถึงยี่สิบห้ามกรา นะครับ นี่ไส้กรอกอีสาน นี่ครับไส้กรอกหน้าโรงเรียนครับไส้กรอกชมพู ขนมปังปิ้ง ไก่ทอดครับ โอ้โหขนมจีบจุกๆครับขนมจีบจุกๆเอาดิ นี่ครับ หม้อแกงนะครับ โอ้ข้าวหลาม นะครับมาจากหนองมนครับ ทอดนะครับ ทอดน่าทานมากเลย โอ้โหทอดมันครับหอม
อยากขายจ้ะ ไปจ้าไปไป
นี่ครับพวกของทอดๆนะครับ โอ้โหกุ้งแพกุ้งแพ มีปูด้วย ก็มีป้ายนะครับเดินกินถิ่นนาเกลือนะครับ
ให้เหลือไว้อย่างนั้น
ขนมขี้หมูครับเมื่อกี้ นี่อะไรอ่ะ ขนมกง ขนมกงข้างในเป็นข้าวตอกนะครับ แล้วก็กินกับน้ำพริก อืม แล้วก็นี่ครับแคบหมูทอดสดๆนะครับ พวกแมลงก็มีนะครับ แมงสดิ้งจักจั่นจิ้งโกร่งดักแด้จิ้งหรีดแมงกะชอนแมงอีนูร้านนี้เยอะมากเลย กุ้งด้วงสาคูปลาซิวปลาหลดรถด่วนเขียดโอ้ บนเวทีก็จะมีการหมุนเวียนการแสดงมาเรื่อยๆ นะครับ คนเยอะมากเลยครับ ของกินก็เยอะมากครับ อันนี้ก็เป็นทางที่คุณสามารถไปจอดรถนะครับด้านสุดซอย มันจะเป็นตึกนะครับของมูลนิธิ นะครับแล้วคุณก็สามารถเดินมาได้นะครับ แล้วก็ข้างทาง เขาเป็นเหมือนอาคารเก่า นะครับ เหมือนตลาดเก่า แล้วก็ มีการประดับไฟนะครับเดินที่จะไปจุด ของตลาดนะตลาดนี่ทั้งเส้นเลยนะ แล้วก็ระหว่างทาง เขาก็จะมี street art ให้คุณมาถ่ายรูปนะครับ เนี่ยครับ ต้องบอกว่า บรรยากาศดีนะครับ คล้ายๆกับที่คุณไปต่างจังหวัด โอ้โหเดินมาจนสุดซอยอีกซอยหนึ่งนะครับก็เป็นงานที่อยากให้ทุกคนมานะครับเดินกินถิ่นนาเกลือนะครับอยู่ตรง พัทยานะครับแล้วก็ที่เนี่ยเขาจัดทุกปีปีละครั้ง นะครับก็ช่วงประมาณกลางเดือนธันวาจนถึงปลายเดือนมกรานะครับอย่างปีนี้เนี่ยก็จะไปหมดเอาวันที่ยี่สิบห้ามกราคมสองห้าหกเก้าปีหน้าเลยนะครับจัดทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับใครมาเที่ยวพัทยาผมแนะนำนะเพราะที่นี่เนี่ย เอ่อเขาอำนวยความสะดวกในการหามีที่จอดสองสามลาน นะครับมีมีสองลานจอดแล้วก็มีอีกหนึ่งตึกที่ขึ้นไปจอดได้เพราะฉะนั้นถ้าใครมาก็อยากให้แนะนำลองมาครับก็ต้องบอกว่าของกินเยอะมากๆแล้วก็คนเดินก็เยอะเหมือนกันครับ ก็ถ้ามากับพรรคพวกกับเพื่อนกับเด็กอะไรเงี้ยก็ดูแลดีๆด้วยครับคนเยอะแต่ของกินเยอะจริงๆครับรับรองว่ามาแล้วไม่ผิดหวังครับเดินกินถิ่นนาเกลือครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปทานของที่ซื้อมาดีกว่าครับไปแล้วครับ
เดี๋ยวช่วงท้ายนะครับ ผมพาไป ที่จอดรถ
เนี่ยยำที่เธอบอก
นะครับคุณไปจอดรถที่มูลนิธินะครับ สว่างบริบูรณ์นาเกลือได้ นะครับ แล้วก็เขามีทั้งลานจอดและที่เป็นอาคารด้วยนะครับ
รางวัลมากมายนะครับ การันตีได้ว่า
เนี่ยครับก็จะมี street art หลายคนเขาก็จะมาถ่ายรูปนะครับ นะครับ อันนี้เป็นจุดหนึ่งนะครับที่จอดเป็นลานของมูลนิธิ นะครับ แล้วก็ ด้านนู้นนะครับด้านไกล ก็จะเป็นตึกที่จอดรถได้นะครับ
อันนี้เป็นทางเชื่อมนะครับ ของอาคารจอดรถมูลนิธินะครับ